ความเดิมตอนที่แล้ว พี่ฝนปลิวมาตกที่บริเวณป่าหลังโรงเรียน แล้วก็ถูกมนุษย์ต่างดาวขังไว้ในโดมแก้ว
โอ้ยมึนหัวจังเลย นี่เราอยู่กันที่ไหนเดี๋ยวปุ๊กปิ๊ก
ฉันว่าเหมือนจะอยู่ป่าหลังโรงเรียนนะ แล้วทำไมเจ้าโบ้จมลงไปในพื้นแบบนั้นน่ะ
โบ
บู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 
ว่าเป็นไงหรือเปล่าอ่ะ
เหมือนว่าเจ้าโบ้จะเดินได้อยู่ แต่ว่าจมลงไปในพื้น
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนั่นอะไรอ่ะ
<laughs>
ปุ๊กปิ๊กฉันเห็นอะไรบางอย่างข้างหน้าแต่ว่าฉันออกไปไม่ได้
เดี๋ยวก่อน นี่คืออะไรกันเนี่ย
มันเป็นกำแพงที่หนามากเลยอะ
ทำไมมันมองเห็นข้างนอก แต่ว่าฉันเดินเท่าไหร่ก็ออกไปไม่ได้สักที
นี่ไงปุ๊กปิ๊กฉันกำลังพยายามทุบแต่ว่ามันไม่ออกอะ
หรือว่าเจ้าตัวนั้นเป็นคนสร้างขึ้นมากันนะ
แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะปุ๊กปิ๊กเราจะติดอยู่ที่นี่ตลอดชีวิตไม่ได้นะ
ทำยังไงกันดีล่ะเนี่ย ช่วยด้วย
ปล่อยฉันออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
เอาละทุกคน ตอนนี้เจ้าตัวนั้นมันออกไปแล้ว โรงเรียนไฟก็ดับลงไปแล้วนะ เหลือแค่ขอบๆ ไปตามหาทุกคนกันดีกว่า
แล้วทุกคนจะไปที่ไหนกันเหรอคะ
ตอนที่กระเด็นออกไปอ่ะ พี่เอกมองเห็นพวกอาจารย์ใหญ่กับรองอาจารย์ใหญ่อ่ะ น่าจะกระเด็นไปทางแถวๆเนี้ย
โรงพยาบาลเหรอคะ
พี่เองก็ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะอยู่แถวโรงพยาบาลนั่นแหละ
นั่นไงมานี่เห็นแล้ว
ฮะ อยู่นี่กันครบเลย ทุกคนเป็นยังไงมั่งครับ คือว่าตอนนี้ผมดับไฟให้เรียบร้อยแล้ว อ้าว แล้วพี่ฝนโบ้กับปุ๊กปิ๊กอะครับ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันพวกฉันกระเด็นมาติดอยู่ที่เนี่ย
ใช่แล้วล่ะ พวกอาจารย์ใหญ่ลอยมาทางนี้ด้วยกันน่ะ แล้วพี่ฝนจะเป็นยังไงล่ะครับเนี่ย
ผมว่าน่าจะกระเด็นไปที่อื่นมากกว่านะครับ
พี่ฝนเหรอ พี่ฝนเขายืนอยู่อีกฝั่งนึงอ่ะ น่าจะกระเด็นไปทางด้านหลังโรงเรียนนะฉันว่านะ
ถ้าตามแรงโน้มถ่วงกับตามที่ฟิสิกส์ผมคิดเอาไว้แล้วก็น่าจะต้องใช่แน่นอนเลยละครับอาจารย์ใหญ่
จริงเหรอครับ รองอาจารย์ใหญ่กับอาจารย์ใหญ่
ใช่แล้วล่ะครับ
แต่ว่าการจะไปตามหาคนแถวๆนั้นมันหายากมาก เพราะข้างหลังโรงเรียนเราเป็นป่านี่ครับ อะไร อะไรนะเปียโล ฉันฟังไม่รู้เรื่อง
เหมือนกับว่าเปียโรจะพูดอะไรบางอย่างนะคะ
เขาอยากให้ตามไปหรือเปล่าครับพี่เอก เป็นไปได้เหมือนกันแฮะ งั้นฉันฝากนายด้วยนะเปียโล ขึ้นตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ใช่ไหม ฉันพร้อมแล้วไปได้เลยเปียโล
โชคดีนะคะพี่เอก
ได้ เดี๋ยวพี่จะไปช่วยพี่ฝน โอ้โห นายนี่แข็งแรงจริงๆ ฉันนั่งอยู่รู้เลยนะเนี่ยว่านายวิ่งเร็วขนาดไหน ว่าแต่นายรู้ใช่ไหมว่าพี่ฝนอยู่ตรงไหนของหลังโรงเรียนเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
นี่ไง เจอพี่ฝนแล้ว
ช่วยด้วย
เอาละ
มีใครอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
พี่เอกอยู่ข้างนอก เดี๋ยวจะเข้าไปช่วยนะ ว่าแต่ว่าทำไมพี่ฝนไปยืนทุบอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
ช่วยด้วยใครก็ได้ เดี๋ยวก่อน พวกเราปุ๊กปิ๊กโบนั่นพี่เอกนี่นา
จริงเหรอ อ๋อจริงด้วย นั่นพี่เอกกับเจ้าเปียโลนี่นะ
พี่เอกพี่ฝนอยู่ในนี้
ช่วยด้วยพี่เอก
อยู่ในนี้เห็นหรือเปล่า
<laughs> โอ้ยขำขำฉันชอบมากเลยการที่คนติดอยู่ในที่คุมขังแบบนี้ สนุกชะมัดเลย <laughs> หน่อย เจ้านี่เหรอ ที่จับพี่ฝนกับทุกคนไปขังน่ะ เดี๋ยวฉันจะจัดการนายเดี๋ยวนี้แหละ ไม่ได้หรอกนะ ก็เพราะว่าถ้าฉันสลบหรือเป็นอะไรไป ที่นี่จะไม่สามารถเปิดได้ตลอดไปนะจะบอกให้ หา หมายความว่ายังไง ก็เพราะว่าเนี่ยเป็นเวทมนต์ของฉันนะสิ เอาเป็นว่าถ้าไปเอาแท่งคริสตัลจากเจ้าพวกนั้นมาให้ฉันได้แล้วก็ฉันจะยอมปล่อยให้ก็ได้นะ แท่งคริสตัล อ๋อ ลืมบอกไป ฉันเป็นมนุษย์ต่างดาวคนละเผ่ากับเจ้าพวกนั้นน่ะ เจ้าพวกนั้นขโมยแท่งคริสตัลของฉันแล้วก็ข้ามประตูมิติมา นู่นน่ะ อยู่ข้างหลังนายนั่นไง เดี๋ยวฉันว่าเราควรไปที่ประตูแล้วก็ซ่อมให้เสร็จนะ
ก็ดีมันครับอาจารย์ใหญ่ดูมันว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยกำลังพยายามทำให้เมืองซากุระของเราสงบสุขเพราะฉะนั้นเราทั้งสองคนก็ควรที่จะมีหน้าที่รับผิดชอบด้วยนะครับ
มันเป็นความผิดของนายไม่ใช่เหรอ
อ้าวเหรอครับ
ใช่แล้ว งั้นรีบไปกันดีกว่า
ใช่แล้วครับอาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่จะต้องรีบขับรถให้เร็วกว่านี้นะครับ
เออ ฉันไม่ได้ขับรถใหญ่ๆนานแล้วมันเลี้ยวไม่ถนัดเนาะ
อาจารย์ใหญ่ครับเมื่อกี้ชนไปหม้อน้ำรั่วแล้วครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ถึงโรงเรียนแล้วไม่ได้ไปไกล โอ้โห
อาจารย์ใหญ่ครับทางนี้ครับโอ้โหโอ้โหดูท่าทางวันนี้พวกเราจะไปถึงหรือเปล่าเนี่ย
ถึงแน่นอนอยู่แล้ว ถึงรถจะไปสภาพไม่ดีแต่ก็ถึงนะไม่ต้องกลัวหรอกฉันเคยขับรถใหญ่มาก่อน
โอ้โหนี่ดิฟกันเลยนะครับเนี่ย
ถึงแล้วเห็นไหม ลงไปจัดการเร็วเข้าเจ้ารองอาจารย์ใหญ่
ถ้าอาจารย์ใหญ่ไม่ขับรถแรงขนาดนี้ผมคงไม่ติดผนังเบาะขนาดนี้หรอกครับ
ไม่เป็นไรหรอกนะนิดๆหน่อยๆรีบจัดการเร็วเข้าว่าแต่ว่านายแก้ไขได้ใช่ไหม
ผมก็ไม่มั่นใจเพราะว่าตอนนี้คู่มือหายไปไหนก็ไม่รู้แต่เอาเป็นว่าผมพอจะจำได้บ้างจะแก้ไขปัญหาให้เร็วที่สุดก็แล้วกันนะครับ
ฉันว่านายนี่น่าเข้าไปในประตูมากที่สุดเลยนะเนี่ย
โธ่อาจารย์ใหญ่ถ้าไม่มีผมแล้วก็เมืองซากุระจะวุ่นวายน่าดู
ปกตินายเป็นคนทำวุ่นวายนะฉันจำได้
จริงเหรอครับ
เร็วๆเข้ารีบๆซ่อมก่อนที่พวกนั้นจะกลับมา
ต้องใช้อันนี้ต้องใช้ขั้วนี้มาต่อกันต้องกดปุ่มนี้โอ้แต่ว่ามันจะทำงานไม่ได้นะครับถ้าไม่มีเจ้านั่นน่ะ
ไอ้เจ้านั่นนะมันคืออะไรอะ
มันคือเจ้าแท่งพลังงานสีเหลืองๆนะครับ
แท่งพลังงานสีเหลืองเหรอ
ใช่แล้วล่ะครับ
เหรอ เดี๋ยวฉันจะรีบไปเอาเจ้าแท่งพลังงานนั้นมาให้ เร็วเข้าเปียโล แล้วเราจะต้องฝ่าเจ้ามนุษย์ต่างดาวพวกนั้นอีกแล้วเหรอ ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวฉันจะกลับมารอแป๊บหนึ่ง จัดการเลยเปียโล โอ้ยนั่นใครเข้ามาเนี่ยโอ้ยจัดการเลยพวกเรา จัดการเลยจัดการเลย เดี๋ยวก่อนนะฉันเห็นแล้วเจ้าผลึกนั่นอยู่ตรงนั้น แต่ว่าเราต้องจัดการเจ้าตัวนั้นก่อน
พวกเรารีบจัดการเจ้าม้าตัวสีม่วงเลย
จัดการเลยนี่
นี่
เรียบร้อยแล้ว
แย่แล้วล่ะครับดูเหมือนว่าเจ้าม้าตัวนี้จะมีพลังงานมากเกินไปพวกเราสู้ไม่ได้แน่นอน
ต้องลุมไว้อย่าให้มันเอาผลึกไปได้ นี่เหลือตรงนี้อีกนี่จัดการเข้าไป
โอ้โหโอ้โหเจ้าม้าเจ้าม้า นายไปพวกฉันมา
ไม่มีทางหรอกเพราะว่าฉันจะมาเอาผลึก เหลืออีกหนึ่งคนเร็วเข้า
เจ้าม้ามันม่วง
เก่งมากเปียโลเอาละ เนี่ยเหรอแท่งผลึก ต้องเอาไปแค่ไหนกันนะ งั้นเดี๋ยวฉันเก็บก่อนนะ ดูแล้วของไม่น่าจะเป็นของที่มีพลังงานหรือมีค่าอะไรขนาดนั้นเลยแท้ๆ ได้มาแล้วเปียโลเดี๋ยวเรารีบไปกันดีกว่า ไม่รู้ว่าพี่ฝนเป็นยังไงบ้างอะนะเราลงไปตรงนี้เลยเฮ้ยฮึบ เจ้านั่นอยู่ตรงไหนกันนะ
ทางนี้พี่เอกพี่ฝนอยู่ทางนี้
เอาละ พี่เอกมาถึงแล้วพี่ฝนรอแป๊บหนึ่งนี่ ของที่เจ้าอยากได้ฉันเอามาให้แล้วรีบเปิดประตูแล้วก็ปล่อยพี่ฝนกับทุกคนออกมาเดี๋ยวนี้ ใช้ได้เหมือนกันนะนายเนี่ยเอาละเดี๋ยวฉันจะปล่อยออกมาให้ นี่บิบบิดีบับบิดีบูเวทมนต์คุณชอบกลใช่ไหมล่ะ มารพลังจงหายไปเดี๋ยวนี้
ปุ๊กปิ๊กโบ เกราะเมื่อกี้นี้หายไปแล้ว
รีบออกกันไปดีกว่า
พี่เอก นึกว่าจะไม่ได้ออกมาซะแล้วอ่ะ
ไม่ต้องกลัวหรอกนะพี่เอกหาวิธีช่วยทุกคนไว้เรียบร้อยแล้ว
แล้วเราจะทำยังไงกันต่อดีอ่ะ
เราต้องกลับไปหาอาจารย์ใหญ่กับรองอาจารย์ใหญ่อะ
ทุกคนยังปลอดภัยใช่หรือเปล่า
ในที่สุดฉันก็ได้ของมาแล้วไปก่อนนะ
เขาหายไปแล้วอ่ะ
เจ้ามนุษย์ต่างดาวตัวนี้มันแปลกกว่าคนอื่นนะ พูดภาษาเราได้ด้วย
แปลกชะมัดเลยดูเหมือนว่าเขาจะมีพลังเยอะมากเลยนะ
มีพลังเยอะที่ไหนทำไมไม่เห็นไปสู้เองให้ฉันไปสู้เฉย มาเร็วพี่ฝน
แล้วพี่เอกไปเอาอะไรมาเมื่อกี้
อ๋อแท่งผลึกอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
แล้วทำยังไงดีเมืองของเรายังเป็นสภาพนี้อยู่เลยอะ
โบปุ๊กปิ๊กตามมานะพี่ฝน
นี
ก่อนแน่นๆนะเปียโลเขาวิ่งเร็วมาก
่ เมื่อกี้ปุ๊กปิ๊กกับโบ้โดนอะไรหรือเปล่า
ฮะโดนขาของเปียโลอะ
<laughs> จะเป็นอะไรไหมเนี่ย
นี่ไงอาจารย์ใหญ่กับรองอาจารย์ใหญ่
สำเร็จแล้วล่ะแต่ตอนนี้ฉันจะต้องการแท่งพลังงานอันนั้นน่ะ
แท่งพลังงานเหรอครับอาจารย์
ใช่แล้วแท่งพลังงานอันนั้นเพื่อที่จะได้ปิดประตูมิติที่นี่ไปอ่ะ
อาจารย์ไม่ได้เอาออกมาใช่ไหม
เฮ้อไม่
อันนี้หรือเปล่าเนี่ย
โอ้ โอ้ใช่เลย
คือเมื่อกี้ผมเจอมนุษย์ต่างดาวคนหนึ่งเขาให้ไปเอาอันนี้มา
โอ้อันนี้แหละใช่เลย
ผมก็เลยหักมันมา2อันเลย
อ๋อได้เลยแทนสีเหลืองได้อย่างดีเพราะว่าสีเหลืองพลังน้อยกว่าพลังงานของสีฟ้าอีกนะเนี่ย
แล้วพลังงานเยอะมันไม่เป็นไรเหรอครับอาจารย์
โอ้ยิ่งพลังงานเยอะยิ่งดูดเร็ว
เดี๋ยวก่อนดูดหมายความว่าไงครับ
อ้าวยิ่งพลังงานเยอะเจ้าประตูมิติอันเนี้ยก็จะสามารถดูดเจ้าพวกเอเลี่ยนกลับบ้านของเขาได้อะ
หามันดูดได้ด้วยเหรอมันเป็นประตูนะไม่ใช่เครื่องดูดฝุ่น
นั่นแหละประตูมิติถ้านายได้แท่งคริสตัลสีฟ้ามาจะดูดกลับบ้านไปหมดเลย
โหขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ถูกต้อง
เดี๋ยว
ถ้าแท่งสีเหลืองอะนะพวกนายจะต้องไปตามจับมาทีละโตแต่ว่าอันนี้ดูดกลับบ้านไปหมดเลย
มันดูดกลับมาได้จริงๆด้วย
เห็นไหมฉันบอกแล้วฉันผลิตมาดี
โอ้โหสุดยอดไปเลยอาจารย์
คราวนี้เมืองซากุระของเราก็กลับเป็นปกติได้สักทีนะ
นี่ฉันอุตส่าห์หนีออกมาได้จะดูดฉันกลับไปไหนโอ้โห แย่แล้วทุกคน ขนาดเจ้าตัวนี้ยังดูดกลับมาได้เลย
แย่ตรงไหนเล่าเป็นเรื่องดีต่างหาก
แล้วจะลงประตูยังไงอะนะ
เดี๋ยวก็ดูดกลับบ้านกันไปเองอะ
ในที่สุดเมืองเราก็ปลอดภัยจนได้นะ
Then it's your chance to be rude. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead.